ครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตดีบินดุนะ ไอบินดุก็ได้เลิกงามยามดีฟาร์มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วไง ผมก็ตึงนะบินดุผมอะ นี่ ปึ๊บ นี่แล้วมันก็ได้ไง มันก็ลั่นเลยไง ผมมันสุดอยู่แหละนี่ อาม่าเอามาใช้ก่อนนะ จริงๆก็อยากแทนเจสแล้วเนี่ย ไม่ลองไหมผมลองไหม แต่มันจะไม่มีบล็อกอมตะเลยดิ อืม ลอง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  โอเค อาม่าผมต้องลั่นแล้ว ผมอยากเล่นแค่ห้าตัวดิขี้เกียจสลับหน้าทีมนะ ผมเป็นคนขี้เกียจไง เนี่ยชอบปล่อย auto อย่างเงี้ย มันเล่นง่ายไงเนี่ย hyper ทั้งทีมมาทุกคนดูดี โอ้โห โอ้ตึง เดี๋ยวหอยเขาทดลองเสร็จแล้ว โอเคอัพต่อ ไปดูซินี่ดี โอเคอย่างนี้เล่นเลย กบกบฟ้าเรายิ่งขาดแคลนอยู่ด้วยนะตอนนี้ เพิ่งทำแม็กไปสองตัว ไป ชิวๆ เรียบร้อย มา ลั่นเลยดีกว่าลั่นเลยดีกว่า เดี๋ยวเหมือนเดิม อือฮึ ไป ไม่มีอมตะลองมาเล่นดูดิ จริงบ้าอมตะนี่ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่เป็นไรใช้หลบ skill เอาแล้วกันนะ นี่ดูดิ เอาไปเล่นนี่คือแบบแต่ละตัวนี่มี skill แบบยื้อจัดเลยนะ โคตรถึกอะถึกแบบบัวตายควายล้มอะ นี่ผมบอกว่าผมเป็นคนที่เกียจไง คือถ้ามาเล่นไอดีบินดุอีกเนี่ยมันก็เล่นแบบชิวๆขี้เกียจขี้เกียจได้อย่างเงี้ยดูดิเขาบ่อย auto อย่างเงี้ยมันก็ทำได้ไง เนี่ยก็ชิวๆอะ เนี่ย ก็ชิวๆอย่างเงี้ยนะ ปกติผมก็คือกดแล้วก็ผมก็รีหาทีมเสร็จผมก็กดแล้วก็ผมก็ทำอย่างอื่นนะผมก็ค่อยมาดูอีกทีตอนมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมว่าบินดุมาทำอย่างนั้นได้ไงมันทำให้การเล่นของเรามันแบบ เราก็แค่ตีทีมที่ไม่มีเอ่อการการบินเนี่ยเราทำให้การเล่นของเราแบบ ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องแบบเสียเวลาตี พี วี พี ด้วยปกติ พี วี พี เราต้องมานั่งดูใช่ไหมนั่ง นั่งอะไรอะ นั่งว่าเอ๊ะ ทีมเราเป็นยังไงมันไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่คือไม่ต้องเลย เดี๋ยวปล่อยไปอย่างเงี้ย นี่เจอคำแรกหนึ่งพันเข้าไป หยุดห้าวิ นี่อาจจะต้องใช้เทมไหมเนี่ย โอ้โห ยื้อไม่ทันเนาะ เจอหยุดห้าวิตึงๆโหตอนแรกผมนึกว่าจะสั่งไอ้ปลากระพงมาทัน แต่เมื่อกี้ก็เสี่ยงอ่ะน่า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 ใช้เทมไปเลย เนี่ยที่ผมบอกว่าผมอยากได้ลุงเคนะตอนเนี้ย ผมถ้าได้ลุงเคมานี่คือสยองเลยอ่ะ จบอ่ะคือเรื่องเงียบอ่ะมีการหยุดห้าวิไงเรื่องเงียบจัดเลย ถ้าได้ลุงเคมาผมได้ทำลุงเคแม็กอ่ะ โอ้แล้วก็อยากเปิดเลย เราต้องใจแข็งไหม ต้องเก็บไปเปิดมืดด้วย แต่ตอนเนี้ยตัวชนที่มีหยุดห้าวิอ่ะ มันมีแค่ลุงเคไง ในตัวแสงมืดอ่ะ มีการหยุดห้าวิอ่ะ ผมต้องรอตัวในอนาคตเลยอ่ะที่จะมีดื้อดงดื้อด้านแล้วมีหยุดห้าวิไอ้การหยุดห้าวิด้วยอะไรอย่างเงี้ย ว่าในอนาคตน่าจะมีแต่น่าเป็นแสงมืดมากกว่า ว่าไม่น่าเป็นธรรมดา เพราะส่วนใหญ่ความสามารถการหยุดห้าวิถ้าไม่อยู่ในเก้าดาวตัวปกติมันจะ มันจะเป็นไม่ใช่แสงมืดอะดิ โอ้ แอบเนียนไง ว่าวัดไหมอ่ะ เนี่ยอยากได้นะ อันนี้คือเขาแบบ ที่ผมจะเลือกเป็นรองเท้าเนี่ย ไปอย่างนี้แหละ เออเนี่ย เนี่ยดูดิโอ้โหทีมเขานี่คือครบกว่าผมอีกเยอะเลยนะ เคสเต็มนี่คือจบ รับจบอะ ผมก็จบบ้านเขาไม่ได้ชัวร์ๆวัดกันที่ตัวบินเลย เขาก็จบไม่ได้แน่นอนอะ ขออนุญาตใช้เทมเพื่อความชัวร์แล้วนะ อืม เดี๋ยวผมบอกนะว่าบินดุอันนี้ขนาดไม่ max นะมันคนละเรื่องกับ กบบินเลยนะครับเมื่อกี้กบบินเขา max นะเนี่ย มันคนละรุ่นนะครับ คนละรุ่นเลยผมไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นาฬิกานะถ้าสมมติลองคิดสภาพถ้าใส่นาฬิกาไอ้ร้อยยี่สิบวันอะ โอ้โหเลือกเป็นพลาโจนตีกาอีกอะ เล่นยังไงอะเจออะเจอไม่มีการบินนี่คือเตรียมตัวแพ้เลยนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นบินแบบไม่สุดไง ถ้าสุดเมื่อไหร่เนี่ยคือสยองนะผมบอกให้ แล้วยิ่งถ้าช่องหน้าสมมติได้ ได้เกียร์ที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่หรือช่องท้ายอะไรอย่างเงี้ย ที่มีออฟอะไรอะ ออฟแปด แปดดาวแล้วเลือกเป็นไม่ใช่เลือกเออออฟแปดดาวแล้วเป็น อะไรอะ เออ ผมขอพัดเพื่อความชัวร์นะโอเค เอออะไรออฟเอออะไรนะ ออฟแปดดาวที่มันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะยิ่งทำให้เวลาบินดุปั๊บมันยิ่งเคลื่อนที่เร็วนะ หมดแล้วฮะ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยคือแบบว่า เขาไม่ใช้บินดุอะคนเนี้ย ถือว่าลั่นนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมจะมีความเร็วเคลื่อนที่สิบสิบเปอร์อย่างเงี้ยหมวกเรียวหนาผมก็อยากได้นะหมวกคล่องตัวเนี่ย เนี่ยเห็นไหมถ้าได้มาก็เลือกเป็นออฟปราติกาอย่างเงี้ย แต่จริงอัตราคีกับความแรงคีนี่ไม่ไม่มีผลเลยนะ ที่ผมว่าปืนน่ะดีกว่า ไอ้พวกนี้ดีกว่า แต่ว่าไวอย่างเงี้ย ปราติกาแล้วปราไซเจอร์ใหม่ แล้วก็ ไอ้เข้าออฟท้ายก็ปราติกาถูกแล้ว ผมจะใส่อย่างเงี้ยให้ตัวบิน ว่ามีลบคูลดาวด้วยไงนี่มีลบคูลดาว คูลดาวก็จะ ห้าจุดห้า ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นลบคูลดาวก็จะเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าตัวบินมันคลีป้อมไม่ได้นะครับ งั้นใส่คลีไปความแรงคลีไปเท่าไหร่ก็ตามมันก็สุดท้ายมันก็คลีป้อมไม่ได้นะ เออ เออ คนนี้เขาใส่บินดุยังไงเนี่ย เฮ้ย เวอร์คุณไม่เล่นเลยเหรอบินดุเนี่ย คุณเวอร์นะ ผมกดผิด นี่ วันนี้เขาใส่เป็น ผมว่าช่องหน้าเกียร์เขาน่าจะขาดกันแน่เลยผมว่านะ งั้นเขาไม่น่าใส่เกียร์อย่างนี้นะผมว่า นี่เพิ่มระยะโจมตีเหรอ ใช่เหรอ ดีๆเด้อ เลือกออฟสีก็ไม่ได้นะ นี่ดูคนที่ลั่นดีกว่า นี่ดู ที่ลั่นๆเนี่ย เนี่ยดูนะครับ เนี่ยคือต้องอย่างนี้นะ นี่ลั่นนะครับ นี่เขาเรียกว่าลั่นโป้งนะครับ นี่ นี่อย่างที่ผมบอกว่าลด cooldown ก็จะลดมาอีกเนี่ย ก็จะกลายเป็นแค่ อยู่แค่สี่จุดกว่าวิเองนะครับ แป๊บเดียวก็สั่งมาได้ละ แล้วก็สั่งมารัวๆนะครับ แถมเรื่องความสามารถเรื่องสุดท้ายนะคือ ต่อให้มีการบินนี่กันไม่อยู่นะครับ ผมบอกให้นะ เปิดกันไม่อยู่นะ นี่ ผมบอกว่ามันจะได้ buff อันนี้ใช่ไหมปกติความเร็วเคลื่อนที่ว่ายี่สิบอ่ะ อันนี้เพิ่มมาอีก สองสาม เท่าเลยนะครับ เนี่ย buff เคลื่อนยี่สิบใช่ไหม แล้วก็ใช้อันเนี้ยเป็นบวกสี่สิบอ่ะ คือแบบโอ้โหก็เร็วนะครับ สามเท่าอ่ะ ผมถึงอยากได้นะ มีสองอย่างที่ ที่มีความสามารถนี้เนาะในเกียร์แปดดาวก็จะมีหมวกแกร็บกับไอ้ปืนคริสต์มาส อันนี้นะ แต่ปืนคริสต์มาสผ่านมาแล้วผมมองว่าหมวกแกร็บนี่แหละ ถ้าจะตอบโจทย์ตัวบินนะครับ เนี่ยมัน ต้องไปรอออกรอบนั้นน่ะ ต้องรอดวงดีเลยอ่ะ คือต้องดวงดีจัดเลยนะ เพราะว่ามัน โอกาสออกยากอ่ะ เพราะว่ามันก็มีแปดดาวอื่นๆอีกไง มันไม่ใช่ว่ามันจะออกหมวกแก๊ปอ่ะ โอกาสหนึ่งในเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อืม ไม่เป็นไรผมรอในอนาคตอ่ะ ไม่รีบนะ ยังไงเราเก็บเพชรเอาไว้อ่ะ มันดีกว่าแล้วนะครับ รอการันตีรอบ โหแต่เปิดเลียวนาร์ดเพื่อเอาการันตีเลียวนาร์ดเนี่ยนะ คืออย่างอย่างกำเลยอะ ถ้าสมมติไปเปิดอย่างนั้นนะ ไปเปิดโคลาโบผมว่าใส่เกียร์ตัวบินเป็นอย่างนี้ ฝืนไปดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกว่า อันเนี้ยคือ รอนี้นะครับ นี่ ถ้าของมงกฎนี่ผมขี้เกียจเคลียร์มากนะ ไอดีใหม่ๆอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะ มันยากนะ เนี่ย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  ไอหูฟังเรียวนาเนี่ย อืม ถ้าได้มานี่คือลั่นนะ อีก อีก อีกร้อยวัน อีกสามเดือน ได้มาเสร็จผมใส่ตัวบินเรื่องออฟพลังโจมตีกายแล้วผมยัดสุดอะแค่นั้นแหละ ผมอยากได้ อย่างที่ผมบอกว่าเกียร์นาฬิกามันเป็นเกียร์เหมาะกับตัว ตัว ตัวบินดุมากๆนะครับ เป็นเกียร์ระดับ tier เอส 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 สำหรับบินดุเลย แล้วก็ไอเกียร์ช่องหน้า ถ้าสมมติว่า อย่างที่ผมบอกว่าเกียร์เมื่อกี้คือเกียร์ดีสุดแล้วนะที่เขาใส่เมื่อกี้ นี่คือดีสุด top rank นะสมสมกับอันดับหนึ่งนะ เนี่ย เขาใส่แบบ ถูกต้องตามหลักการเลย เนี่ย อย่างที่ผมบอกเป็นเกียร์ที่ผมในฝันเลยนะ คือถ้าใครที่มีบินดูบวกปืนนี่คือสุดนะ แล้วก็ ไอเนี้ยยังไงมันก็ได้ฟรีอยู่ละรอร้อยยี่สิบวันอย่างเงี้ย ก็คือจบอะ เออ นี่ดูศักยภาพ มาประมาณนี้อยู่ ยับโจนเออมาโจมตีไม่ได้เผื่อตีป้อมเร็วๆขึ้นนะ อันนี้ก็ พยายามหาหาฟาร์มอยู่แต่ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลาว่างผมก็ไม่ได้มีเยอะเท่าแต่ก่อนนะ เมื่อก่อนขนนกผมจะหมดใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นด่านด่านหลักให้มันขนนกหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยเออตามมีตามเกิดไปแล้วกันนะ อืม อ่ะ รับ นี่นะครับกิลผมยังขาดอีกหลายคนนะ ขอเข้ามานะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูว่า ถ้าเกินสามวันผมคัดออกนะครับ นี่ นี่หกวันเลย นี่สามวันผมยังให้โอกาสอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกินสามเนี่ยเป็นสี่เนี่ย ผมก็จะคัดออกเลยนะครับ นี่ ขอ active หน่อยนะ กิลผมเนี่ยเริ่ม active มาแล้วนะครับ เพราะว่า อยากได้ของนะ เนี่ยมันจะได้มาแลกตัวกาชาด้วย ดูได้ผมมีกี่ตัวเลย ห้าสิบว่ะ โอ้โห มันก็อยากลั่นของมันเนี่ยได้ลุงเคอะดี โอ้ยอยากได้ลุงเค แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปรอเอาบายมเลย จะได้ลั่นกันอีกที ถ้าผมเลยเปลี่ยนทีตั้งรับเลย ปึ๊บ เอานี่เลย นี่ สวยสวยไฮเปอร์มอดไงแล้ว สวยจัดนะครับ เอาใส่เกียร์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เกียร์ผมก็ใส่เป็นประมาณนี้ไปนะ อืม แล้วก็อันนี้นะ เราแรกสองจุดนะครับ นี่ก็ เกียร์ปกติเลย นะครับ อันนี้ไม่ผมไม่เลือกเป็นลด cooldown นะ เพราะว่าแร่มันเยอะนะ เดี๋ยวมันก็จะได้ลดแร่แบบ ตึงๆกันไปเลย ในที่จริงมันลดแร่ลด cooldown เยอะอยู่แล้วไง นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้จริงผมจะใส่เป็นคาถาก็ดีกว่านะ แต่คือ มัน ไม่มีตัวผ่านด่านปกติอะดิ มันต้องมีตัวผ่านด่านอะ มีทรัพยากรแบบ เน่าจัด ต้องรอแบบ มีแจกอะ เนี่ย ได้แค่สองเนี่ย โคตรน้อยนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากให้ผมอัปเดต ไอ ดี นี้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ หมดยังเอ่ย เออ ยัง ลืมเล่นเลย ไม่มี Ranger สายพลัง โอ้โหย จัดทีมใหม่เลย เตะช่วยเหลือ โอเค ใช้บินดุได้ ว่าที่จริงอยากเปิดอีกสักห้านะ นำเสิร์ชอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอา เอาบินดุมาทำไมเนี่ย ให้มันเถอะ จะผ่านไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ค่าอย่างเงี้ย ถ้าผมใส่เป็นคาถานี้ไม่น่าผ่านแล้วนะ โอ้โห ไข่แค่ตัวเดียวเพื่อน โอ้โห เอาบินดูออกเลย เปลืองแร่ อย่างแรกแล้วใช้เพื่อนด้วย แค่นั้น ปึ๊บ เอาเพื่อนไว้เผื่อตอนท้ายนะ ขอยัดเมม โอเค เรียบร้อยหลับ เอ้ย มา กลับ กลับลู ไปแต่อนุบิสที่ช่วยทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามีบัฟวิ่งเนี่ย ถ้าหลังจากบินดูผมน่าจะปั้นอนุบิสนะถ้าไม่มีตัวอื่นแล้วอะ ที่เล็งไว้ก็น่าจะเป็นอนุบิสแหละ โอเค ไป นี่ผมเปิดทั้งห้าตัวก่อนไปดีไหมเนี่ยอืม อืมทั้งห้าตัวแล้ว ปิดจ็อบ เปิดทีละนิดติดจำใสไหม ห้าตัวพอ ขอให้ความมืดเข้าครอบงำเจ้า อย่าให้ความมืดเข้าครอบงำเจ้าไงเล่าไป สีกลมๆ โป้ง นิ่ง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 เลย โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะครับผม ไปครับสวัสดีครับ